ครับสวัสดีครับตัวนี้เป็นตัว7ฟุต ขนาดสูง1.70 เมตรนะครับ200 คูณ 220 คูณ 170นะครับตัวนี้เป็น7ฟุตแบบไร้โครงนะครับตัวนี้พื้นจะ เปิดโล่งนะครับสำหรับ ใช้ที่นอนทับได้นะตัวนี้ มีประตูทางเข้านะครับเป็นซิปครับ แล้วก็มีช่องแอร์ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีช่องใสนะครับ ช่องใสเป็นช่องใสขนาดใหญ่ครับ นี่จะเป็นหู104หูนะครับสำหรับ ผูกเหมือนมุ้งนะครับ ตัวนี้ราคา รวมส่งอยู่ที่ 2,690 บาทนะครับ สนใจติดต่อโทร 0616546422 นะครับ แล้วก็ 0642468458 นะครับ หรือสนใจจะใส่โครงเข้าไปก็ได้นะครับตัวนี้ สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ ก็อาจจะมีเพิ่ม โครงเข้าไปนะฮะ ขอบคุณมากครับ